ไม่ได้ชอบแหละชอบเพลงนี้เพลงเดียว บอกตั้งแต่ทีแรกร้องเพลงแรกเลยเพลงนี้ คือไม่ชอบฟังเพลงช้างี้ ชีวิตไม่เคยเศร้า หรือเศร้าแล้วกลบเกลื่อน ชีวิตได้ทุกอย่างเป็นลูกคนรวย เมียสวย ผัวรวยหล่อ พ่อแม่มีชาติตระกูลตังเยอะ ไม่ใช่ พอดูจากลักษณะทางอนาโตมีแล้วไม่น่าใช่ เราวัดกันที่ลักษณะทางอนาโตมีนะคะ คุณฟ้านี่เขาเป็นสัตวแพทย์ ไม่ได้พูดเล่นพูดจริง คุณฟ้าได้เป็นสัตวแพทย์ของ จบจากอะไรนะคะม.เกษตร แต่รักการปลูกผักนะคะ ไม่อยากจะเป็นหมอหมา คือเป็นหมอหมานี่ต้องเรียนกี่ปี ต้องมีนิสัยคล้ายไหมถึงจะเรียนได้ ฟ้าคุณฟ้าทำไมถึงมาอยู่วงเราอย่าบอกว่าไม่มีจะกิน ที่บ้านท่าทางมีฐานะ
อะไรนะครับพี่
ทำไมมาอยู่วงเราทำไมถึงไม่เป็นหมอหมาทำไมเรียนตั้ง6 ปีทำไมถึงมาเล่นกีตาร์
ก็อยากอยู่กับพี่คิมนี่แหละครับ
อย่าไปเชื่อมัน ดิฉันเคยถามว่าเป็นผัวพี่ไหมมันบอกไม่ แล้วคุณจะอยู่ใกล้ดิฉันหาหอกอะไรคะ
นับถือเหมือนแม่ครับ
ถ้าดิฉันมีลูกอย่างนี้และลูกพูดจาแบบนี้ กับเพื่อนแม่ หรือคนที่วัยใกล้เคียงแม่เอาหนังกระติกรัดบางอย่างได้ ก็ควรจะใช้ไม่ดีดแล้วจะไม่จำควรจะเอาหนังกระติกรัดไว้ ให้มันเปื่อยหลุดไปเองนะคะ คุณนี่ เพราะดูสิคะแต่ละคนมีเรียกอะไร มีกำพืชไม่ใช่ <laughs> มีภูมิหลังมีประวัตินะคะโปรไฟล์ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณโก้มิสเตอร์แซ็กซ์แมนไปหามาจากไหนไม่รู้ก็ไปหาเข้ามา เอาสัตวแพทย์มามั่ง คุณเก้ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคุณเก้เป็นนักดนตรีใช่ไหม เป็นนักดนตรี ปกติ
เป็นอาจารย์มหาลัยครับ
อะไรไหนวะ ทำไมฉันก็ไม่รู้อะ
สอนที่ราชภัฏจันทร์เกษมกับ นาฏศิลป์ครับ
โอ้โหคุณเหยียบเรือสองแคมเลย ทั้งจันทร์เกษมทั้งนาฏศิลป์เด็กสวยไหม พูดไปนู่นนะฮะโอ้โหแต่ว่าจันทร์เกษมกับบ้านสมเด็จ เขาจะเรียกว่าเป็นสองสถาบันที่คือมีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะคะว่าในเรื่องของดนตรีเขานะคะแล้วตอนหลังก็จะมีเอกชนนะคะมาปาดหน้าเค้กเพราะรวยกว่า <laughs> อันนี้คืออาจารย์เป็นอาจารย์เหมือนกันเหรอคะ โทใช่ไหมคุณก็ไปโทที่ไหนคะ โทมหิดลไฮโซเห็นปะเขาไม่หยุดที่จะเรียนมึงจะเรียนไปทำไมเนี่ย เรียนไปก็ค่าจ้างเท่าเดิมจะเรียนไปทำไมเนี่ยเก่งกว่านี้พี่ก็จ่ายเท่านี้ เข้าใจ อันนี้น้องเล็กของเรานะคะ น้องพฤกษ์ ชื่อน่ารักมากเลยชื่อพฤกษ์อะพฤกษ์ใช่ไหมพฤกษ์ไพรที่แปลว่า ต้นไม้ป่าไม้ใช่ป่ะพฤกษ์อายุแค่25เองเก่งมากแล้วก็พฤกษ์ก็ตีกลองให้ คณะที่เขาเรียกอะไรวงดนตรีที่เล่นให้กับละครเรื่องอะไรนะ
วันสละโสดกับโจทย์เก่าๆครับที่รัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
มีทั้งหมดกี่รอบนะ
40 กว่ารอบครับผมไม่แน่ใจ
เห็นไหม ต่อไปนี้นะดิฉันจะไล่อีพวกนี้ออกอายุต่ำกว่า25อย่ามาแรงน้อย ทำงานใช้งาน 3-4 งานก็เหนื่อยกันแล้วตี 3ตี 4ก็บอกบ่นเหนื่อยนี่เด็กรุ่นใหม่25อายุ25ตีกลองให้กับ วงดนตรีวงใหญ่ๆเป็นวงใหญ่เลยใช่ไหมคะกี่ชิ้น12 ชิ้นใช่ไหมคะก็เล่นเป็น งานเหมือนกับงานคอนเสิร์ตแต่ว่าเล่นเป็นละครเวทีซึ่งต้องอาศัยโอ้โหซ้อมก็เอาไปทั้งชีวิตแล้วนะคะ อันนี้ดิฉันไม่อยากจะแนะนำ เพราะนอกจากเป็นนักดนตรีแล้วเป็นเบาหวานด้วย ใช่เจี๊ยบ เจี๊ยบนี่เล่นกับดิฉันตั้งแต่สมัยดิฉันยัง เป็นอะไรกับเอี้ยกล้วยหรือเปล่า คะ บอกเล่นตั้งแต่ดิฉันเป็นสาวๆดิฉันจะหมดเมนอยู่แล้วมันไม่เห็นไปไหนเลย แน่จริงไปให้ไกลจากชีวิตกู เราก็สับนะคะ จริงๆแล้ววงนี้เป็นวงนี้จริงๆแล้วเป็นวง Dream Team มีตัวเนี้ยคุณฟ้าเนี่ยเป็นตัวยืนคนนอกนั้นดิฉันยืมเข้ามาหมดนะคะปกติแล้วเป็นวงทาเคชิแบนด์ซึ่ง อยู่กันมาตั้งนานนะคะแล้วก็ใครให้ตังค์เยอะมันก็ไป วันนี้เลยไม่มา ไปเล่นคอนเสิร์ตเจมส์จิ ให้ตังค์เยอะไม่ได้ว่าเจมเพราะเจมส์จิน่ารักหล่อดังนะไม่ใช่เพราะเจมส์จิให้ตังค์เยอะ เป็นคนเลี้ยงได้ เลี้ยงได้จริงๆนะคะเดี๋ยววันนี้พี่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้คนละคันเลยแล้วไล่พวกแม่งออก โทษฐานทิ้งดิฉันไปอยู่กับเจมส์จิ ได้ซื้อตั๋วกันหรือยังคะไปดูน้องเจมส์จิหล่อมากน่ารักมากนะคะ คนหล่อๆไม่มีให้เราดูเยอะหรอก แล้วเราก็มีแรงกรีดไม่เยอะมดลูกจะหดตัวเร็วมาก คุณอยากกรีดคุณกรีดเถอะเสียตังค์อะไรก็ช่าง กรีด เวลาใครๆก็บอกว่าคุณทำไมทำเรื่องอะไรมันไม่ค่อยเป็นสาระหรืออะไรบอกช่างกู เงินของกูมดลูกก็ของกู <laughs> อยากทำอะไรทำไปมีความสุขทำไปค่ะคุณไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ได้ไปหลอกตังใครมาแต่ตอนทำมันทำหน้าเลือดเลยเนาะกว่าจะได้ค่าตั๋ว 7,000 บาทค่าตั๋วก็ 7,000 บาทใช่ปะ 6,000 โอ้ยค่าตั๋วดิฉัน600แถมน้ำโอเลี้ยง2ถุง ก็แล้วแต่นะคะมันเป็นเรื่องของความชอบดิฉันว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยวนะคะราคาจะสูงจะตั้งไป 60,000 ก็ตั้งได้นะคะขึ้นอยู่กับจะซื้อไหม ใจถึงพึ่งได้หรือเปล่านะคะมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วนะคะเพลงสุดท้ายแล้วน้องคะน้องอย่ามายืนตรงนี้อีกต่อไปนะ มาขโมยซีนพี่ยืนสวยอยู่คนเดียว นั่งสวยอยู่คนเดียวอะแล้วนั่งตีพี่ไม่มีแรงไม่มีกระใจที่จะทำอะไรนอกจากยืนจ้องน้องชัชนีคนนี้ ทำไมทำแบบนี้กับพี่ น่ารักนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามอบเพลงนี้ให้น้องนะคะ สวยระดับพิตตี้นะคะ